ก็คือคนในพื้นที่ก็ เฝ้ารอดูสถานการณ์เฝ้าติดตามอยู่นะครับขอให้ปลอดภัยขอบคุณครับ หนักมากนะครับตอนนี้ฝนกำลังมาอีกแล้วเนาะใครที่อยู่จังหวัดสตูลก็แชร์ไลค์แชร์ไลค์ไปด้วยเนาะแชร์ไลค์ไปด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ก็ ยังไม่บรรเทาเบาบางลงเลยนะครับสำหรับ วันนี้เนาะวันที่ห้าแล้วนะครับสำหรับการ ที่ฝนตกน้ำท่วมที่จังหวัดสตูลนะ ตอนนี้น้ำกำลังมาอีกครับผมกำลังมาอีกแล้วครับกำลังมาอีกแล้วเพราะว่าฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยคนภาคกลางขอส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ สำหรับคนที่อยู่ภาคอื่นๆนะที่น้ำไม่ท่วมก็สามารถส่งกำลังใจให้พวกเราได้นะชาวจังหวัดสตูลแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงที่ได้รับความอ่าอะไรอ่ะน้ำท่วมหรือทุกภัยในครั้งนี้นะครับในครั้งนี้ ขอให้ปลอดภัยนะครับขอบคุณครับ สู้ๆนะครับครับครับ